She Said สัปดาห์นี้นะคะ พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่สนามเดอะวังน้อยค่ะ แล้วก็ธีมของเราคือคำว่า wedge ค่ะ ก็เป็นโอกาสดีนะคะที่เราจะได้มาทบทวนกันอีกสักครั้งหนึ่งเกี่ยวกับการ basic ของการตีเวจเพราะว่ามีคำถามเข้ามาหลายครั้งเลยนะคะ ทั้งทาง เพจของ TeeOff เองด้วย แล้วก็จากนักเรียนที่อุ๋ยสอนกันอยู่เนี่ยโดยเฉพาะคุณผู้ชายเนี่ยชอบบอกว่าแม่ตี drive มาสักไกลเลยนะ แต่ว่ามาชอบมาตกม้าตายกับระยะ wedge นะคะที่ไม่เกินร้อยหลาร้อยหลาเนี่ยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้มาทบทวนกันว่า basic ของการตี wedge ที่จะทำให้ผลนั้นออกมา อย่างที่คุณตั้งใจนั้นมันต้องมีอะไรบ้างนะคะอย่างอย่างแรกเลยเนี่ยคือต้องเข้าใจนิดนึงว่าการตีลูกเวจเนี่ยเป็นเรื่องของความแม่นยำล้วนๆนะคะไม่มีเรื่องของ power มาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นถ้าเรายังนึกถึง full swing อยู่เนี่ยก็ต้องให้หยุดไปก่อนนะคะเพราะว่าเรื่องของ full swing เป็นเรื่องของทั้ง power แล้วก็ความแม่นยำนะคะเพราะฉะนั้นจะมีการหมุนจะมีการถ่ายน้ำหนัก มีการสะบัดเอว สิ่งต่างๆ เหล่านี้เป็นเรื่องของ power ซึ่งดีค่ะ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องใช้กับการตีลูกเวจนะคะเพราะว่าลูกเวจอย่างที่บอกเป็นเรื่องของความแม่นยำล้วนๆนะคะเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยที่เราต้องคำนึงถึงคือเรื่องของการ set up และเวลาตีเนี่ยจะต้องรักษาความมั่นคงนะของของตัวเราเองของวงสวิงของเรา เพราะว่าเราต้องการความแม่นยำที่พูดถึง เพราะฉะนั้นเวลาเรา set up เนี่ยเราจะต้องอยู่ในท่า ที่พร้อมที่จะทำสิ่งต่างๆ เหล่านั้น ก็คือหมุนเอย ถ่ายน้ำหนักเอยเปิดตัวเอยทั้งหมดเนี่ยเราจะต้องทำให้เสร็จภายในท่า set up แล้วเพื่อที่เวลาสวิงเนี่ยก็จะไม่ต้องทำแล้วนะคะเมื่อตัวแปรน้อยลงความแม่นยำก็น่าจะมีมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเวลา set up เนี่ยเราก็จะต้องเตรียม ร่างกายให้พร้อมนะคะที่จะทำสิ่งต่างๆ เหล่านั้นก็คือ ถ่ายน้ำหนักเนี่ยก็คือ set up น้ำหนักให้อยู่มาทางซ้าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ทางขวานะคะ แล้วก็เอียงแกนของลำตัวเนี่ยให้ทิ้งลงทางด้านซ้ายไว้อยู่แล้ว เพราะว่านี่คือการ ตีลงนะคะรวมถึงยืนให้เปิดเล็กน้อย นี่ก็คือการเปิดเอว ทั้งหมดนี้ทำรอไว้เลย เพื่อที่เวลาสวิง ลูกเวจเนี่ยก็จะไม่ต้องทำสิ่งต่างๆ เหล่านั้น แล้วมันก็จะไม่มีตัวแปรที่จะทำให้เกิดข้อผิดพลาด เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสาระสำคัญเลยของการเล่นลูกเวจนะคะ และเมื่อเรา set up ในท่าที่ค่อนข้างจะต้องใช้คำว่าล็อกนะคะ มันก็แน่นอนละที่เราอาจจะหมุนได้ไม่เต็มที่ขึ้น backswing ได้ไม่เต็มที่ ซึ่งก็ถูกแล้ว เพราะว่าการตีลูกเวจเนี่ยเราไม่จำไม่ต้องการที่จะตี ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเราต้องเราอยากจะตีสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง พูดถึง ทุกอย่างนะคะทั้ง speed เอ่ยทั้งการหมุนหมุนร่างกาย เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะลดลงมาลดทอนลงมา เราก็เลือกเหล็กให้มันพอดีด้วย ไม่ใช่ว่ากะว่าเราจะตี lob wedge นี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะก็จะทำให้เกิดความผิดพลาด เพราะนั้น set up ให้อยู่ในท่าที่พร้อมนะคะที่จะ Impact ถ่ายน้ำหนักเปิดตัวทุกอย่างพร้อมแล้ว จะได้ไม่ต้องทำสิ่งเหล่านั้นขึ้นให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์พอ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องขึ้นอีกนิดนึง เพื่อที่จะ ให้ได้ระยะเนี่ยอันนี้คือ ต้องหยุดตัวเองละนะคือเราต้องต้องไม่ ไม่ง้างวงสวิงหรือว่าต้องเพิ่ม speed เร็วขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้คือ ถึงจุดที่เราจะต้องบอกตัวเองว่าหยุดแล้วก็ไปหยิบเอาอีกเหล็กหนึ่งมาที่เพิ่มเหล็กที่มากขึ้นเพราะว่ามันจะเริ่มที่จะสูญเสียความมั่นคงและถ้าเมื่อไหร่ที่เราจะต้องเริ่มง้างมากขึ้นหรือว่าสวิงให้เร็วขึ้นนะคะอ่ะทีนี้อย่างที่สองที่ต้องทำความเข้าใจเลยว่าการตีลูกเวจเนี่ยโอเคลูกเวจมันลูกลอยก็จริงแต่ยังไงก็ยังคงต้อง hit down นะคะยังคงต้องตีอัดลงพื้นเพื่อให้ลูกลอยขึ้น หลายครั้งเราอยากจะให้ลูกลอยเนี่ยแต่เรากลายเป็นถอยหลังมางัดลูกอันนี้ก็จะเรียกว่า ผิดมากๆนะคะผิด concept ของการตีลูกเวจเพราะนั้นก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยว่าเรื่องของการ hit down ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องระวังไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือเรื่องของ speed นะคะ speed ในในแง่ที่ว่าตี follow through นะคะเพราะว่าอันนี้คือปัญหาหลักของของหลายท่านโดยเฉพาะคุณผู้ชายที่ตีไกลๆเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของการตีลูกสั้นเพราะว่าด้วยความที่เขามีพลังเยอะเนี่ยเขาก็จะกลัวว่าจะตีแล้วเลยนะคะ โดยเฉพาะลูกเวจเนี่ยส่วนมากเป็นช็อตที่ไม่ได้ตีเต็มระยะใช่ไหมคะมันจะเป็นระยะที่ทอนลงมาเพราะฉะนั้นส่วนมากแล้วก็จะกลัวเลยทีนี้ปัญหาคือหลายท่านทอนระยะด้วยการชะลอ down swing ลงมาหรือไม่ก็ไม่กล้าไม่กล้าที่จะส่งนะคะทั้งหมดนี้การชะลอเอ่ยการหยุด follow through เอ่ยก็จะทำให้การตีลูกเวจมีปัญหานะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึก ไม่ว่าช็อตจะสั้นแค่ไหนเนี่ยก็ยังต้องจำเป็นที่จะต้อง หมุนตัวนะคะ follow through ที่ว่าเราเมื่อกี้ตอนแรกที่พูดว่าหมุนไม่เราจะไม่หมุนนี่คือหมายถึงว่าไม่ไม่หมุนใน back swing แต่ว่า down swing เนี่ยยังไงเซก็ต้องหันไปทางเป้าหมายเสมอ ถึงแม้ช็อตจะแค่ สองสาม หลานะคะก็ยังคงต้อง นี่ หมุนตัวไปทาง target อ่าด้ามของไม้กอล์ฟเนี่ยจะต้องชี้ชี้สะดือเราเสมอนะคะเพราะฉะนั้น ให้คุณผู้ชมสังเกตตัวเองเวลาเล่นลูกสั้นจะสิบหลา อ่าจะยี่สิบหลา ก็ยังต้องหมุนอยู่ดีนะคะอันนี้คือหลักสำคัญของการเล่นลูกเวจ set up ให้อยู่ในตำแหน่งที่ พร้อมจะ Impact นะคะ hit down ให้ลูกลอยนะคะแล้วก็ speed ใน follow through นะคะอ่ะเรามาลองเล่นของจริงกันดู เอาละค่ะวันนี้ก็นำเบสิกของเวชมาทบทวนให้ฟังกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะก็ลองไปใช้เวลาฝึกกันดูโชคดีค่ะ
ช่วง He said She said สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง